อีกสาวหนึ่งดีกว่านะครับ สาวมดณปภัชนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่รู้จักก็คือโฟมดนั่นแหละนะครับเขาทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยมาตั้งแต่สมัยแบบว่าคอซองเลย
อืม เออ เนอะเนอะ
ใช่นะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนผันอาชีพตัวเองมาหลายบทบาทเลยนะครับ
ใช่
แต่ล่าสุดเนี่ยสาวมดก็เลยบอกนะครับว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำไปจนแก่ครับ
อืม
เผลอแป๊บเดียวสาวแซ่บมดณปภัชก็โลดแล่นอยู่ในวงการมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วละค่ะ แม้จะหันหลังให้การเป็นนักร้อง และหันมาเอาดีด้านการแสดงเป็นหลัก แต่เจ้าตัวกลับเผยว่าในอนาคตอาจจะผันตัวไปทำอย่างอื่น และไม่ได้ทำงานตรงจุดนี้ก็เป็นได้ เพราะคงมีอย่างอื่นที่อยากจะทำมากกว่า แต่ติดตรงที่ว่าตอนนี้ยังหาตัวตนและความฝันของตัวเองยังไม่เจอเนี่ยละค่ะ
เรารักการแสดงไหมเราก็รักนะเรารักการแสดงแต่ถามว่าเป็นงานหลักของเราไหมเรามองว่า มันยังไม่ใช่งานหลักของเราอนาคตถ้าโตขึ้นไปอีกเราควรที่จะมีงานการที่เป็นแบบ เป็นหลักฐานที่มั่นคงกว่านี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคืออย่างละครเนี่ยก็อย่างที่เราอย่างที่เห็นแล้วเนาะว่าถ้าช่วงหนึ่งที่มันไม่มีบทที่เหมาะกับเราอย่างเงี้ย เราก็จะว่างค่อนข้างแม่ชอบแซวเป็นเป็นแอร์สิแกเป็นแอร์สิแกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ หรอ ใช่หรอใช่หรอขอคิดดูก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็รู้ว่าเขาก็แค่พูดเล่นๆเราอยากที่จะมองอะไรที่เป็นตัวเองมากกว่าเป็นธุรกิจที่เรา ทำขึ้นมาเองมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
คนอาจจะไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิง
ไม่แน่เราอาจจะทำเบื้องหลังก็ได้เราเราไม่สามารถตอบได้
แม้จะเตรียมมองหาอนาคตในการทำงานเอาไว้แล้วนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปว่าสาวมดจะลาวงการเร็วๆนี้ เพราะเจ้าตัวมีสัญญากับค่ายย่านลาดพร้าวอยู่อีกหลายปีเลยละค่ะ
เอออันที่จริงเข้าใจเขานะคือเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากจะทำงานในวงการไปจนแก่
อืม อืม
พี่แป๋วก่อนหน้านี้ก็คิดนะว่าก็ไม่อยากเป็นพิธีกรไปจนแก่
อ๋อ
แต่ตอนนี้แก่แล้วไงคือไม่ทัน
อ๋อครับผม
<laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ก็คงจะไม่ทำงานพิธีกรไปจนตาย
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดเสร็จยืนยืนอ่านอ่านแล้วตายตรงนี้เลยก็อีกเรื่องหนึ่งค่อยเปลี่ยนใหม่อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหใจเย็นพี่แป๋วนะครับอ่ะรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่แป๋วครับ <laughs>
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ